สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับ BizMAX เพราะทำธุรกิจต้องเต็มที่ครับ ผมหยก THE STATES TIMES ครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่งานมอเตอร์โชว์ครั้งที่ 42 นะครับ วันนี้จะพาไปดูว่ารถ EV จะปังไหมที่นี่ครับ เราไปดูกันครับว่ามีกี่ยี่ห้อที่มีรถ EV กันนะครับ วันนี้ไปครับ โอเคครับ เรามาอยู่กันที่พื้นที่ของ BMW นะครับ ผมอยู่กับน้องหยางนะครับ BMW Genius นะครับ เป็นคนที่จะตอบคำถามของเราในวันนี้ว่าข้อดีของรถยนต์ PV ของ BMW มีอะไรบ้างครับ ไปฟังกันครับ
ครับผมสวัสดีครับผมชื่อหยางนะครับผมข้อดีของ BMW ของเรานะครับสามารถวิ่งไฟฟ้าได้ความเร็วสูงสุด 140 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับที่แรงม้าสูงสุด 292 แรงม้านะครับและข้อที่ 2 ข้อดีของเราก็คือการประหยัดพลังงานนะครับสามารถวิ่งไปชาร์จไปได้ ไม่จำเป็นต้องเสียบปลั๊กชาร์จตลอดเวลา วิ่งไปเราเบรกเราเกิดความเร็วรถเราหมุนเราชาร์จไฟหมดเลยนะครับประหยัดพลังงานแน่นอนครับผม
ราคาครับ
ราคาตัวนี้นะครับเป็นชุดแต่ง M Performance นะครับราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 2,999,000 บาทครับผม
จาก BMW นะครับ เดี๋ยวผมจะไปในพื้นที่ใกล้เคียงกันก็คือมินิครับเขาจะมีรถยนต์ EV ที่มาตอบโจทย์คนไทยในปีนี้หรือเปล่า เดี๋ยวไปชมกันครับผม ขอบคุณมากครับน้องหยางครับ เอาละครับผมอยู่กันที่บูธมินิครับผมอ้าวแนะนำตัวหน่อยครับน้องครับ
ครับสวัสดีครับ ผมชื่อช้างนะครับ เป็น Product Genius ของ Mini Millennium เอกมัยนะครับผม ครับผม
มาดูข้างหลังนี่ฮะสีเหลืองสวยเลยฮะแต่อันนี้คือ wrap นะฮะมีข้อดียังไงไหมครับ
แน่นอนครับ คันนี้คือขับสนุก Go Kart Feeling แล้วก็รักโลกครับผม
โอ้ราคาเท่าไหร่ครับ
ราคา 2,290,000 บาทกับสี White Silver ครับผม ตอนนี้จะมีสีใหม่มาเป็นสี Enigmatic Black ซึ่งราคาเขาจะเพิ่มจากเดิมเป็นราคา 30,000 บาทเป็น 2,320,000 บาทครับผม
เอาละก็ยังไงติดตามนะครับมินิเอาละครับไปดูกันต่อครับว่ามีอะไรต่อครับไปครับ
พบกันครับ
สวัสดีครับเราอยู่ที่ Mercedes ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมอู Product Expert ครับ จาก Benz BKK Group ครับ
Benz BKK Group มีไหมมี
ครับผม
EV ไหม
EV ต้องบอกว่าตอนนี้ Mercedes-Benz เรายังไม่มีครับแต่เราจะมีรถ
ไม่มีแต่มีอะไร
Plug-in Hybrid
Plug-in Hybrid
ครับผม ก็คือสามารถวิ่งด้วยน้ำมันเชื้อเพลิงได้ด้วย แล้วก็ไฟฟ้าได้ด้วยครับ
เอาละข้อดีวันนี้รุ่นอะไรครับเนี่ย
ครับผม อันนี้ GLE 350 Diesel Plug-in ครับผม
เอาข้อดีเลยครับมาเลย
ข้อดีต้องบอกเลยว่าสำหรับดีเซล plug-in คันนี้นะครับ อย่างแรกเลย วิ่งด้วยไฟฟ้าเพียวๆได้ประมาณเกือบ100กิโลเลย
โอเค
นะครับก็ถือว่าเยอะที่สุดแล้วตอนนี้ของ Mercedes-Benz
ครับผม
นะครับ อย่างที่2นะครับ วิ่งด้วยไฟฟ้าเนี่ย top speed ได้สูงสุดถึง 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
โอ้
นะครับ
โอเค
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือให้พละกำลังเนี่ยแรงม้าสูงถึง 320 แรงม้า แล้วก็แรงบิดถึง
โอ้
700 นิวตันเมตรด้วย
ว้าราคาครับผมตอนนี้ราคาอยู่ที่
ราคาอยู่ที่ 4,699,000 บาทครับ
ชุดแต่งเป็นยังไงครับ
ชุดแต่งเป็น Exclusive Line รอบคันเลยนะครับ
โอ้ย นี่แหละครับ Mercedes นะครับ BKK
ครับ BKK Group ครับผม
BKK Group นะครับเอาละเดี๋ยวไปกันต่อครับผมขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณครับ
ครับ เอาละครับ ตอนนี้ข้างหลังผมนะฮะเป็นรถนำเข้านะฮะที่มาอยู่ตรงนี้ก็อย่างที่เห็นนะครับจะมี Aston Martin Maserati นะฮะ Lamborghini นะฮะในชุดนี้ยังไม่มีรถที่เป็น EV นะครับเดี๋ยวเราไปต่อกันนะว่าจะมียี่ห้ออะไรที่มี EV อีกบ้างครับผมไปครับ เอาละครับผมอยู่ที่นิสสันครับข้างหลังผมคือ Nissan Leaf ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผมชื่อออยครับที่ปรึกษาการขายจากสยามนิสสันเซลล์สาขาลาดพร้าวครับผม
เอาละครับข้อดีของ Nissan Leaf ครับผม
ครับเป็นรถ EV 100%ครับผม ประหยัดพลังงานไม่ต้องเติมน้ำมันนะครับสามารถวิ่งได้ไกล 311 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้งครับ
ชาร์จกี่ชั่วโมงครับผม
8 ชั่วโมงครับผม
โอเคครับราคาตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่ครับ
เปิดตัวที่ 1,990,000 บาทครับผม
เอาละ Nissan Leaf ครับผม EV จากนิสสันครับ
ขอบคุณครับ
เราอยู่ที่ Mitsubishi ครับผม Mitsubishi มี EV ไหมต้องถามคนนี้ครับ
ครับ สวัสดีครับ นิวนะครับ เป็น Product Expert ของทาง Mitsubishi ครับผม
มี EV เป็นยังไงเล่าเลยครับผม
ครับ ของเราจะเป็น Plug-in Hybrid ครับผม ซึ่งเป็นรถผสมผสานการทำงานระหว่างเครื่องยนต์แล้วก็ไฟฟ้าครับผม แต่ของเราเนี่ยไฟฟ้าเป็นหลักครับ และเครื่องยนต์เป็นรองครับผม ข้อดีของเราคือเครื่องยนต์ของเราครับ มันจะเป็นเหมือนตัว generator ครับ คอยปั่นไฟชาร์จตลอด แต่ทุกการขับเคลื่อนของเราเป็นไฟฟ้าหมดเลยครับผม ตั้งแต่สตาร์ทเลยก็คือไฟฟ้าเลย นั่นหมายความว่ามันจะค่อนข้างประหยัดค่าใช้จ่ายในการขับเคลื่อนครับ
ราคาเริ่มต้น
เริ่มต้นอยู่ที่ 1,640,000 ครับ แล้วก็ตัวท็อปอยู่1,749,000ครับผม
40,000 โอเค
1,749,000 ครับ
โอ้เยี่ยมเลยครับเอาละไปต่อครับผมขอบคุณครับผม เอาละครับผมอยู่ตรงพื้นที่ของผู้นำเข้า Porsche นะครับมาดูกันครับว่า Porsche มี EV รุ่นไหนแบบไหนครับเชิญครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะณัชชาจาก Porsche นะคะ ก็ประจำอยู่ที่ Porsche Thailand นะคะ ศูนย์วิภาวดีรังสิตนั่นเองค่ะ ก็นำเข้าโดยบริษัท AS Auto Service นะคะ ผู้นำเข้า Porsche ประเทศไทย ค่ะ ใช่
จุดเด่นหลักๆของ Porsche ของ EV
ของรถ EV ของเราเนี่ยมาแรงเลยค่ะ ก็คือเป็นรุ่น Porsche Taycan นั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นรถไฟฟ้า Generation แรกของ Porsche ที่ทำขึ้นมาเลย ซึ่งตัวโชว์ของเราในวันนี้ก็คือจะเป็นรุ่นPorsche Taycan Turbo นะคะ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยจุดเด่นเอกลักษณ์ของเขาเนี่ยคือที่ขายดีเลยก็คือในเรื่องของรูปแบบดีไซน์ของเขา ซึ่งเราจะเห็นได้ชัดเจนเลยในส่วนของไฟหน้าเนี่ยจะให้ความเป็นรถแห่งอนาคต ก็คือจะเป็นไฟแบบ LED 4 จุด ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ Porsche อยู่แล้วนะคะ แล้วก็ในเรื่องของสมรรถนะของเขาเนี่ยก็คือวิ่งได้เนี่ย0ถึง100 สูงสุดของ Porsche Taycan ทำได้สูงสุดถึง 2.8 วินาที ซึ่งแรงของเขาเนี่ยมันแทบจะเทียบเท่ากับ Hypercar เลย
โอเค
ค่ะและวิ่งได้ไกลได้ถึง 450 กิโลเมตรเลย ซึ่งการออกแบบของเขาเนี่ยเป็นรถสปอร์ต 4 ประตูที่ทำออกมาได้ practical มาก ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสปอร์ตก็ได้ ใช้งานก็ได้ ขนของก็ได้ คือครบเครื่องเลย
พอดีข้อนี้เริ่มต้นเท่าไหร่ครับผม
ถ้าเป็นตัว Taycan Base เนี่ยราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 6.19 ล้านบาท
6.19 ล้านบาทเอาละ
ใช่ค่ะ
Porsche ครับ Porsche ครับเอาละครับเดี๋ยวไปต่อครับผมขอบคุณมากครับผม
ค่ะ
Just wanna be a mini me. Friend of me, enemy. All these niggas just wanna be a mini me. All these niggas just wanna be.